สวัสดีค่ะเน่ ตอนนี้เราอยู่ที่
อืม
ไฮตาก
เรือโคลำนั้นอยู่ลองโคลำเรือดูนู้น
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะที่พักที่เนี่ย
ฮะ
ราคาวัน
ลาลาคาวัน
ราคา
ลาคาวัน
ดีมาก
ไฮตาก
ราคำวัน
ลาคำวันไฮตาก จังหวัดเลยนะคะ เป็นครั้งแรกที่ขึ้นมานะคะ เขาบอกว่าเป็น ที่
เลยมาแห่งใหม่
เช็คอินแหล่งใหม่ของภูเรือใช่ไหมตุ๋ง
ใช่
บรรยากาศยามเย็นค่ะทุกคน เลิกงานกันหรือยังเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็กลับแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยขึ้นมานอนบนภู หนึ่งคืนนะคะ บรรยากาศดีมาก อากาศดีมาก เดี๋ยวคืนนี้ต้องหนาวแน่นอน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะ เดี๋ยวก่อนขอแท็กเพื่อนก่อนก่อนอื่น แท็กให้เผชิญ ตุ่งแท็กได้ใช่ไหม
แข่งมากี่รอบรอบพี่อ้อ
อ่ะไม่เคยศิวพงศ์
แตงโมมัน
แท็กให้มารีได้ใช่ไหม
แตงมานี่
เฟซแม่เฟซอะไรลูก นัชชาด้วยไหม
อืม
ให้ป้าอ้อแท็กให้ไหมไลฟ์สด
ได้
ไม่แท็กเหรอ แท็กไปแล้วไม่เป็นไร นี่สวัสดีคนเขาเรียกว่าอะไรเพื่อนๆนะคะสามคนเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ไฮตากจังหวัดเลยใช่ไหมคะ
เขาทำอะไรเขา
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
ถ่ายหรืออะไร
นี่คือบรรยากาศตอนนี้นะคะ นี่อันนี้คือบ้านของเราเดี๋ยวเราจะปาร์ตี้หมูกระทะกันเนาะ พรุ่งนี้ก็กลับกรุงเทพแล้วนะคะ ดูบรรยากาศซะก่อน ทุกคนก็จะแบบเก็บบรรยากาศนะ เลิกงานกันหรือยังเนาะ ยังไม่เลิกงานเดี๋ยวก็เข้ามาดูที่หลังได้นะคะ นี่บางคนก็แชทนะคะ ดูบรรยากาศค่ะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเห็นหมอก
อ้วนอ้วน
หน้าที่พักของเรา
ยังไงดีมาตรงไหนบ้าง
เสบียงคือพร้อมมาก ดูที่พักข้างบนนู้นนะคะ มีแต่ที่พักสวยๆใหม่ๆขึ้นเพียบเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ใครที่เล็งๆไว้นะคะมาเลยครั้งต่อไปจะมาพักที่ไหนมาที่นี่เลยจ้า
เขาหมดไปแล้ว
ไฮตากนะคะ จุดเช็คอินแห่งใหม่ของภูเรือ นี่น้ำขงน้ำแข็งพร้อม
อืม
เครื่องดื่มพร้อม เสบียงคือพร้อมมากค่ะ นี่ปาร์ตี้หมูกระทะนะคะ
ตรงร้านกาแฟมันชื่ออะไรนะ
เราพักบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนชื่อ ชื่อบ้านอะไรนะ
บีไฮตากเหรอหรืออะไรนะ
ราคำวัน
ไฮตากคาเฟ่เหรอ
มะลินะคะ มาด้วยน้องมะลิแล้วก็ครอบครัว ดันด้นมาจากขอนแก่นเลยนะคะ อยากมาเจอเพื่อนๆ อยู่ที่โรงพยาบาลไม่ค่อยได้คุยกันนะคะ
มีเด็กคอฟฟี่โดเลเหรอ
ต่างคนต่างตั้งใจทำงานอ่ะเนาะ เออ เป็นพนักงานดีเด่นตั้งใจทำงานนะคะ มารีพักอยู่บนนู้นนะคะทุกคน มารีพักอยู่บนเต็นท์นู้นนะคะ อยู่ใกล้ๆกัน เดี๋ยวเราข้ามมาปาร์ตี้หมูกระทะด้วยกันนะคะ <coughs> ตาไอ
อยู่ที่แฟมิลี่นะ
พรุ่งนี้กลับแล้ว เบาๆพอวันนี้
เอาปิดแล้วเหรอ
รีวิวอะไรไหม
รีวิวต้มกี่คน ไม่เอา
<laughs> เก็บภาพได้แบบเมมเต็มแล้วเต็มอีกนะคะ พอเต็มปุ๊บ ก็ลงอัลบั้มในไลน์ใช่ไหม แล้วก็ลบทิ้ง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 นะคะ แล้วก็ถ่ายใหม่ นะคะ โพสต์โพสต์ยันปีหน้าค่ะ ก็ยังไม่หมดนะคะ นี่นี่คือบ้านเรา
อันนี้ ของตุ่งจะนั่นแล้วนะ
ไหนอารีวิว
รีวิวหมูกระทะ
อ่าตุงจะรีวิวหมูกระทะนะคะ
ใครพร้อมมาเลยนะนั่งได้เลยน้องๆเด็ก
แม่พี่น้าอยู่ไหนน้าชาตามพ่อมาลูก
เราจะทำไงดี
พ่ออยู่ไหนคะ ตามมากินหมูกระทะลูก เดี๋ยวพ่อครัวกำลังจะเตรียมหมูกระทะนะคะ บ้านหลังนี้เราพักกันสี่คนนะคะ คือเครื่องครัวคือพร้อมหมดเลย รีวิวดีกว่า
ๆเออพาไปดูหม้อไหนี่ไงจาน
นี่ดูตรงดูโต๊ะซะก่อน นี่ มากันเยอะก็คืออยู่ได้นะคะ เอาพ่ออยู่นู่นเหรอลูก นู่นนะนั่งอยู่นู่นนะคะ เอา
เนี่ยแหละ
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาเดี๋ยววันหลัง
นี่นะเขาปลีกวิเวก มะลินะคะจริงๆมากันเยอะก็สามารถกางเต็นท์ตรงลานนี้ได้เลย
ให้ฟังก่อน
ปาร์ตี้รอบกองไฟได้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ นี่ใครเมานะคะ มาเป็นหมู่คณะก็นอนข้างนอกได้เลย มันเป็นโฮมสเตย์อะค่ะ เป็นแบบบ้านพักนะคะ มีหมดทุกอย่างเลยนะคะ เครื่องครัว ใครมาเป็นครอบครัวก็คือสบายมากเลย มีต้นแก้วมังกรมังกร ทุกคนดูที่พักบนนู้นค่ะ ที่พักเกิดใหม่เพียบเลยนะคะ ไฮตาก อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย ขึ้นมาไม่ไกลนะตุ่งเนาะประมาณยี่สิบโลปะ
สิบเจ็ดกิโล
สิบเจ็ดกิโลนะคะ ก็แล้วแต่จุดที่พักเนาะ สิบเจ็ดกิโลคือทางก็ไม่ได้โหดมากนะคะ อ่า นะคะ จุดเช็คอินแห่งใหม่ของอำเภอภูเรือ เดี๋ยวเราจะปาร์ตี้หมูกระทะกันนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาเลิกงานกันหรือยังเอ่ย นี่ หน้าไม่ไหว แดด แดดดีมาก แดดแรงมาก เดี๋ยวน้องเขากำลังจะ เตรียมหมูกระทะ เอามันนี่ตุงมันอยู่ในนี้ ตุงตุงเอามันนี่ก่อน
อันนี้ก็มัน
โนโนเนี่ย เนี่ย สาม เนี่ย ตุง เออ ลิ พาเด็กๆขึ้นมาก่อนนะอ๋อโอเคโอเคโอเค ให้ดูวิวค่ะทุกคน ดีงามมากนะคะ
ยังไม่เลิกอีกเหรอ
ยังค่ะ เดี๋ยวคลิปสั้นๆไปก่อนเนาะ เดี๋ยวดึกๆอากาศน่าจะดีกว่านี้นะคะ น่าจะหนาวกว่านี้
มีคนดูป้าหนึ่งคน
เนาะ เดี๋ยวเราจะเปิดฟง <laughs> เปิดไฟ
โดนปิดกั้นมองเห็นแน่เลยกูว่า
ทำไมอ่ะ
คุณปุ้ยบอกมีคนดูหนึ่งคน
อย่างอย่างอย่างสามคนสี่คนเขากำลังเลิกงาน
เขาก่อนเขาร้อนอยู่
เดี๋ยวเขาจะมาดูที่หลังนี่นะคะ พ่อครัวหัวป่า นี่ค่ะปาร์ตี้ของเราคืนนี้นะคะ มารีซื้อมาจากข้างล่าง ให้มารีจัดการมาเนาะ เครื่องดงเครื่องดื่ม นี่นะคะ ครอบครัวของเขาพักอยู่บนนู้นนะคะ บนนู้นเลยนะคะ นี่ บรรยากาศดีมากค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจากที่เราเห็นรีวิวของคนอื่นๆนะจุดพักแห่งนี้นะคะ ก็คือจะเห็นหมอกข้างล่างนู้นเลยเห็นไหมคะ
กูดูอันนั้นนะ
ตอนนี้ตะวันกำลังกำลังจะรับขอบฟ้า
เขาบอกว่าเลข
กำลังจะรับขอบฟ้า
เลขนำโชคของกูอะ เลขศูนย์กับเลขแปด
นี่
แต่ยังไม่เปิดเพลงให้ฟัง
สวยมากเลยนะคะ โอเค
ก่อนหมอนข้างนะ
พอแล้วเนาะแดดกำลังมา อยากกินหมูกระทะเหรอคะ มาค่ะ <laughs> แดดแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปาร์ตี้หมูกระทะกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวนะคะค่ำค่ำค่ำกว่านี้นิดนึงดอ รอดอ รอแดดร่มลมตด <laughs> ลมตกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ใหม่อีกทีนะคะไม่น่าเป็นอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ขอไปช่วยน้องเตรียมหมูกระทะก่อน เตี้ยเองอยากกินหรอ เองต้องขึ้นมาน่านนะเตี้ยฉันขับรถมาน่านนะฉันผ่านโค้งร้อยศพมา โดยที่ฉันก็ไม่รู้เลยว่านั่นคือโค้งร้อยศพแก เออ พอขึ้นมาแล้วคือคิดอย่างเดียวเลยมาถึงประมาณเที่ยงคืนกว่านะคะ คิดแต่ว่าแหมทางมันสวยกลางวันมันน่าจะสวยเนาะมีจุดชมวงชมวิวอย่างเงี้ยนะ ที่ไหนได้มารู้ที่หลังนะคะ ว่าเป็นโค้งร้อยศพ
ว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้
ตกเหวรถคว่ำเยอะมากเลยนะคะ โชคดีที่เราปลอดภัยเนาะ
อะไรอ่ะ
หน้าเป็นไรอะ่ะ เป็นมนุษย์ทองคำไปแล้วอะ่ะ อืม โชคดีที่เราปลอดภัยนะคะ
มึงไม่ถ่ายกัน
หลุดขึ้นมาได้
กูจะออกไปถ่ายรูป
เออ อุ้ยมันสวยเวอร์เกินจริงไปนะเนี่ย
ป้า
เดี๋ยวเราจะปาร์ตี้หมูกระทะนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อน เก่งที่สุดเพื่อนเธอเก่งมาก เดี๋ยวเพื่อนก็เก่งเหมือนกันเพื่อนขับไปส่งลูกบ่อยๆนะไปโรงเรียน <laughs> เองต้องขับบ่อยๆ ไปส่งลูกนะ โอ้รถเล็กของฉันน้องมินิของฉันนี่คือไปทุกทิศทั่วไทยแล้วนะเอง ใช้น้องคุ้มมากนะคะ <laughs>
เพลงอะไรสิ
ไว้เดี๋ยวจะพามาเที่ยว บรรยากาศดีมาก นี่ดูซะก่อน Can you be my lover up until the very end? Hold on, pretend. Stick by my side even when the world is caving in.
ลิกินหมูกระทะหิวยัง
Hold on, don't you worry.
อ่ะงั้นเดี๋ยว เออ
I'll be there whenever you want.
เดี๋ยวตังค์นึงยังไม่ตั้ง
I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. พ่อครัวยุ้ยเองดูพ่อครัวซะก่อน ตาปรือๆนี่เพราะแดดหรือโซโชจูยังไม่ได้เริ่มค่ะ No L ค่ะช่วงนี้
เดี๋ยวเพื่อน
ป้าล้างหมดแล้วจะอุ้ยตุงมึงบ้าปะเนี่ย
มึงมีอะไรไลฟ์สดอยู่นะ
เออ
คุณปุ๋ง
ไหนลูก เรียกแม่พ่อขึ้นมานี่มาลิพาครอบครัวมาด้วย ตามมาเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับแล้วเด็กๆก็เลยมาเที่ยวกัน
ตั้งกระทะให้หลานบ้างดิ
เอาเลยนะลูกเนาะแบงค์มาตั้งกระทะให้หลานใส่น้ำซุป
มาลีมาตั้งกระทะ
I'm here right here baby I'm
คิดถึงพี่ยุ้ยจังเลยแกดูอยู่ไหมเนี่ย
ยุ้ย
พี่ยุ้ยน่าจะมาเนาะ
ปุ้ยบอกว่าคิดถึงพี่ยุ้ยจังเลย
พี่ยุ้ยน่าจะมา
ใช่อยากให้พี่ยุ้ยพาไปคาเฟ่
อยากให้พี่ยุ้ยพาไปคาเฟ่
เพราะพี่ยุ้ยถ่ายรูปสวย
เพราะพี่ยุ้ยถ่ายรูปสวยทำไมฉันต้องล่าม <laughs> นี่เดี๋ยวมันจะต้องอากาศดีกว่านี้เนาะแก้วมีป้าล้างหมดแล้วลิอยู่ในนู่นอะคว่ำไว้บนนู่นอะ
กินกินเค้กกันไปก่อนนะคุณกินไปนั่งตั้งกินเค้ก
ล้างไว้หมดละทุกอย่างล้างแล้วกินได้เลยใช้ได้เลยลูก
ใช่ปะ มีอีอะไรรู้รับกลุ่มไปก่อน
เออ
สี่สี่
ยังไม่ปรือแดดมันแรง
กินของเดี๋ยวไปหัวป้าไป
ดูสิ
ต้อง
ตะวันกำลังจะรับ
เราพูดอะไรเนี่ยเราพูดไม่ได้ต้องทำให้ส่งส่งแก
รับกาแฟ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเห็นทะเลหมอกนะคะ ยุ้ยนู่นมารีมันพักอยู่ข้างบนนะเอง ตรงเต็นท์กระโจมนะคะ เราข้ามถนนมาหากันไฮตากนะคะ ภูเรือจังหวัดเลยเนาะเผื่อใครสนใจนะคะ จะมาเที่ยว
เธอกินกระทะนั้นกันเลยเอาอันไหนเอาน้ำแข็งเหรออ่ะตักข้ามไปข้างบน
โอเค โอ้ยแดดแรงมากเธอ
พี่อาร์ตเอาอะไรล่ะเอาน้ำอะไร
โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่อะทุกคนบ๊ายบายก่อนลูก
แก้วเดียวกันบ้ามีแก้ว
ตรง
แก้วน้อยอ่ะ
บ๊ายบายก่อนเดี๋ยวจบไลฟ์ก่อนเนาะเดี๋ยวขอช่วยน้องเตรียมอาหารก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาไลฟ์ใหม่ แค่นี้ก่อนนะ
ป้าเออ
นิสา